บอยปกรณ์จับมือเดอะแก๊งส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงวันมีเรื่องราวดีๆของคนบันเทิงมาบอกกล่าวกันอีกแล้วค่ะ นักแสดงหนุ่มสายฮานะคะบอยปกรณ์ร่วมมือกับเดอะแก๊งแก๊งคนดีที่ไหนอย่างอเล็กธีรเดช เกรทวรินทร์ เจมส์จิรายุ เป๊กเปรมณัชพร้อมกับนักแสดงสาวสวยนะคะโบเมลดาส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจน ห้า ลิตรจำนวน สามสิบ เครื่อง ให้แก่มูลนิธิกระจกเงา เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่ทุกวันค่ะ แต่งานนี้นะคะหนุ่มบอยไม่ได้ไปส่งมอบด้วยตัวเองนะ เจ้าตัวจึงโพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่า วันนี้ฝากแก๊งนี้ไปร่วมส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน สามสิบ เครื่อง ให้แก่มูลนิธิกระจกเงา เพื่อการแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ต้องการใช้ต่อไป สู้ๆนะครับทุกคน ส่วนทางด้านแก๊งคนดีที่ไหน และสาวโบ ก็พร้อมใจกันโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่างานนี้เป็นการรวมตัวพระนางใจบุญกันเลยทีเดียวละค่ะ ด้านบรรดาแฟนคลับนะคะก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมาย ทางหญิงวันนะคะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกับทุกๆคนด้วยนะคะ